One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายโซกุสุคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ และขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาจากฝั่งทาง TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้อากาศข้างนอกหนึ่งองศานะคะ เมื่อเช้านี้แต่ตอนนี้ขึ้นมาได้ สามสี่ องศาได้นะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงขึ้นมาแล้วโตโต้ก็กินข้าวเที่ยงเพิ่งเสร็จไปพ่อใหญ่ก็กินเสร็จไปเหมือนกันนะคะ ว่ากันไปช่วงนี้ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ เมื่อวาน สี่ห้า ฤดูเลยค่ะ ทั้งฝนทั้งลมทั้งแดดทั้งหิมะทั้งลูกเห็บหล่น เปลี่ยนทุกชั่วโมงค่ะเมื่อวานนะคะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะตอนนี้พ่อใหญ่ก็รีบออกจากบ้านไปนะคะ รีบไปแบบด่วนๆนะคะ หน้าตาตื่นเหมือนกันค่ะ โตโต้ก็เลยถามว่าเป็นอะไรนะคะ แกบอกว่าก่อนหน้านี้ เพื่อนแกนะคะ แกก็มีเพื่อนหลากหลายคนที่ทำงานโรงพยาบาลทำงานศูนย์เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลต่างๆนะคะ โทรมาบอกว่า แฟนเก่าแก แกเคยอยู่กับแฟนเก่ามาสิบห้าปีนะคะแล้วก็เลิกลากันไปแล้วแปดปีก่อนที่จะมาเจอกับโตโต้นะคะ ทีนี้แฟนเก่าแกเข้าโรงพยาบาลได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ ว่าป่วยหนักมากนะคะ แฟนเก่าพ่อใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่มีญาติหรอกค่ะ อาจจะเหลือญาติพี่น้องคนสองคนนะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนโตโต้จะไปเมืองไทยปีที่แล้วก็มีปัญหากันเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องเที่ยวไปเยี่ยมแฟนเก่าเรื่องอะไรหลากหลายอย่างแฟนเก่าพ่อใหญ่โทรมาหลอกมาล้อนโทรไปชวนอยากไปเที่ยวนู่นอยากมานี่โทรมาวุ่นวายกับเราก็ว่าได้ แต่วันนี้โตโต้ไม่ไปด้วยนะครับ ปล่อยให้แกไปคนเดียวเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเมืองไม่ไกลกันมาก ยี่สิบ นาทีขับรถไปก็ถึง แกก็ก็คงเป็นห่วงกันบ้างนะคะ ในฐานะอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เขาป่วยหนักมากได้ยินว่า เป็นมะเร็งได้นะคะ อาจจะไม่รอดนะคะอาจจะไม่รอดอาจจะไม่นานนะคะอาจจะมีชีวิตอยู่ไม่นานแกก็เลยอยากจะไปเห็นหน่อยนึงแกก็เลยไปแล้วค่ะเราก็ไม่ได้ว่านะคะเก่าก็เก่าใหม่ก็ใหม่แกก็อยากจะไปเห็นกันแกก็เลยรีบไปนะคะแกก็ชวนเราอยู่ถามเราอยู่แต่ เราไม่อยากไปตอนมีชีวิตเราไปด้วยอยู่แต่เราโตโต้เองก็ไม่ขึ้นบ้านเขาไม่นี่หรอกค่ะให้เขาไปคุยกันดื่มกาแฟคุยกันหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนเก่าพ่อใหญ่ก็เข้าศูนย์บำบัดนะคะ คล้ายๆพวกโรคซึมเศร้าโรคจิตนิดๆเข้าศูนย์อยู่สามเดือนสี่เดือนนะคะทีนี้ก็ได้ยินว่าป่วยหนักนี่แหละค่ะแกก็เลยไปดูกันเพราะว่าแฟนเก่าของพ่อใหญ่เองก็ทิ้งพ่อใหญ่ไปตอนที่ มีคนใหม่นะคะทีนี้ทิ้งพ่อใหญ่ไปได้สักพักก็เลิกลากับแฟนใหม่เขา ก็อยากมาเป็นเพื่อนที่ดีก็ว่าได้หรือว่ามาในนามไหนก็ไม่รู้ก็อยากมาดื่มกาแฟอยากมาเจอตัวโต้เองอยาก มาหลากหลายอย่างมาวุ่นวายกับเราเหมือนกันพอสมควรช่วงหนึ่งนะคะแต่วันนี้พ่อใหญ่ก็เห็นซึมเศร้าหน่อยนึงก็รีบออกไปก็ไม่ได้ว่ากันนะคะเราไม่ว่าเขาเพราะว่าการที่เลิกลากันของฝรั่งมังค่าเห็นหลากหลายคนเพื่อนแกเหมือนกันเลิกลากับเมียมีลูกสองลูกสามเขาก็แบ่งสรรปันเวลาให้ลูกกันลูกส่วนมากก็จะอยู่เป็นหลักกับเมีย เสาร์อาทิตย์ก็จะมาอยู่กับพ่อบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเลิกลากันด้วยดีไม่ว่าไทยหรือเทศก็ยังเป็นเพื่อนกันได้แต่ฝรั่งส่วนมากเปลี่ยนเพื่อนกันได้ค่ะสามารถไปดื่มกาแฟหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันได้อย่างทางนี้มีเมียใหม่แฟนใหม่สามารถไปเจอกันแล้วก็ทางนู้นมีแฟนใหม่ก็ไปเจอไปเที่ยวด้วยกันก็มีหลายคู่เขาทำแบบนั้นเราก็เลย ไม่คิดมากเท่าไหร่นะคะช่วงหนึ่งช่วงปีที่แล้วก็มีคิดมากเป็นบางช่วงหรือว่าอยากจะได้แฟนเราคืนหรือว่าไม่มีที่ไปที่มามาวุ่นวายเราก็เคยคิดบ้างนะคะแต่วันนี้แกก็ไป แกคงไปไม่นานค่ะแกว่าอยู่เต็มที่ก็อาจจะชั่วโมงหนึ่งนะคะก็เข้าไปโรงพยาบาลทางนั้นเขาก็รู้จักกับหมอกับอะไรด้วยแฟนโตโต้เองแกทำงานอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่อายุยี่สิบจนสี่สิบห้าปีนะคะในโรงพยาบาลทำงานจนทุกวันนี้แกก็เกษียณก่อนอายุปกติเกษียณหกเจ็ดเนเธอร์แลนด์เดี๋ยวนี้แกหกห้าแกก็เกษียณก่อน แกขอไปโตโต้เขาไม่ได้ว่าก็เลยว่าฝากเยี่ยมเขาด้วยแล้วกันเนี่ยเขาหายหน้าอะไรยังไง แกบอกว่าไม่รู้เขาจะรู้สึกตัวหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนของพ่อใหญ่ทำงานที่ศูนย์ตรงนั้นโทรมาด้วยแกก็ เหมือนเขาไม่รู้สึกตัวแล้วอะไรแล้วคงไม่นานเขาว่าอย่างนี้อาจจะเสียชีวิตอาจจะอะไรยังไงก็ เราก็อโหสินะคะอาจจะเคยด่าเขาในจิตในใจอะไรก็ว่าไป เราก็อโหสิกรรมให้กันนะคะ นี่แหละค่ะโตโต้ก็เลยมีเรื่องนี้นะครับว่าพ่อใหญ่รีบไปจังเลยว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเกิดฉุกเฉินอะไรเหรออะไรอย่างนี้ก็เลยมา เล่าสู่กันฟังนิดนึงแกแกไปก็ บอกแกอยู่ว่าอย่าคิดมากนะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับแฟนโตโต้เองก็เป็นคนใจดีใจอ่อนนะคะจิตใจดีนะคะมองโลกในแง่ดีซะส่วนมากนะคะที่อยู่กันได้ก็เป็นเพราะแบบนี้แหละค่ะบางครั้งเราร้อนขึ้นแกก็เย็นแกก็เงียบแกก็นิ่ง แกก็จะมาหยอกมาล้อนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะคะ ตอนนี้อากาศทางเมืองนอกก็หวังว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์ไปอากาศจะสูงขึ้นเรื่อยๆถึงสิบกว่าต้นๆนะครับฝั่งทางโตโต้นะครับเพราะว่า ดอกไม้เมืองหนาวกำลัง ออกดอกออกอะไรเยอะนะครับแต่ยังไม่บานนะครับเพราะมันรอจังหวะที่ดวงอาทิตย์หรือว่าแสงสว่างอะไรขึ้นมีความร้อนหน่อยนึงมันถึงจะบาน วันข้างหน้าถ้าดอกไม้บานสวยๆตรงไหนตรงไหนหรือว่าทุ่งทิวลิปหรือว่าสวนทิวลิปใหญ่ สวยๆโตโต้ก็จะออกไปถ่ายทำพาทุกคนได้ชมคลิปสวยๆทุ่งดอกไม้งามๆกันนะคะตอนนี้ก็สลับปรับเปลี่ยนหน่อยนึงอาจจะมีแถวนี้ด้วยหรือว่านั่งคุยในบ้านบ้างหลากหลายเรื่องราวนู่นนี่นั่นมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อย่างแฟนเก่าโตโต้เองก็เขาก็สนิทกับฝั่งทางแม่ย่านะคะเท้าความให้ฟังหน่อยนึงแม่ย่าก็ ชอบพอเขาดีคุยหยอกล้อกันดีเขาภาษาเดียวกันแล้วคนที่เป็นอย่างโตโต้เองกับพ่อใหญ่เองก็ส่วนมากก็จะเป็นคนรื่นเริงสนุกนะคะพ่อใหญ่บอกเวลาไปหาแม่ที่นึงเขาก็หยอกก็ล้อกันบางครั้งเขาทำกับข้าวกับแม่นู่นนี่นั่นแม่ย่าก็ คือว่าคนประเทศเขาเขาก็อยากให้ลูกให้เต้าเขาได้คนประเทศเขาซะมากกว่าเพราะว่าการสื่อสารต่างๆนะคะมันง่ายด้วยนะคะแล้วก็พวกที่เป็นเกย์เป็นแบบนี้ก็ เข้ากับแม่กับพ่ออะไรได้ง่ายนะคะช่วยทำสวนทำกับข้าวทำอะไรได้แต่ทีนี้บ้านแม่ย่าก็อยู่ไกลเหลือเกินนะคะห่างจากบ้านโตโต้ไปถ้าขับแบบเร็วๆก็เกือบสองชั่วโมงได้ขับรถไป ถ้าอยู่ใกล้ก็จะไปทำสวนทำอะไรช่วยตอนนี้แกก็อยู่คนเดียวนะคะแล้วแฟนโตโต้เองก็คงไม่กล้าบอกแม่นะคะตอนนี้ว่าแฟนเก่าเขาป่วยหนักเพราะว่าบางช่วง ตอนที่เลิกลางกับพ่อใหญ่ใหม่ๆนะคะแฟนเก่าแกก็ติดต่อกับฝั่งทางแม่พ่อใหญ่อยู่นะคะคุยกันเล่นนู่นนี่นั่นถามสาธารณะ สามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่นะคะ แล้วก็แม่ของพ่อใหญ่เองของแฟนตัวตัวเองแม่ย่านี่ก็เที่ยวโทรมาบอกพ่อใหญ่ไปเยี่ยมเขาหน่อยนะนู่นนี่นั่นถือว่าเป็นเพื่อนกันเคยดูแลกันมาอะไรกันมาตั้งสิบกว่าปีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับฝรั่งสำหรับแฟนโตโต้เองแกก็ย้ำนักย้ำหนานะคะเธอไม่ต้องมาโกรธมางอนมา มาหึงมาหวงนะเพราะว่าเลิกแล้วก็เลิกแล้วต่อกันประมาณนี้นะคะแฟนเก่าของพ่อใหญ่เองก็อายุมากกว่าโตโต้สิบปีนะคะ พ่อใหญ่อายุมากกว่าโตโต้ก็เกือบยี่สิบปีได้นะคะมันก็ไล่กันไปนะคะจากโตโต้ไปหาแฟนเก่าก็สิบปีจากนั้นก็ไปสิบปีเหมือนกัน นะคะใหม่ก็คือใหม่เก่าก็คือเก่าเราก็พยายามหนักแน่นนะคะไหนที่เป็นของเราก็เป็นของเราวันข้างหน้าจะ เหมือนโตโต้บอกนั่นแหละค่ะคนที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่จะไปกราบเท้าเขาดึงขาเขาไว้ ถ้าเขาจะไม่รักเราแล้วมันก็ไม่รักเราอยู่ดีนะคะจะแหกขาตีลังการ้องห่มร้องไห้ถ้าเขาไปแล้วเขาก็ไม่กลับคืนมากลับมามันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะก็พยายามบอกตัวเองว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราอะไรจะนี่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะเรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องสู้ท้อได้แต่อย่าถอยก็ให้กำลังใจตัวเองซะส่วนมากทุกวันนะคะก็บอกพ่อใหญ่ว่าค่อยเป็นค่อยไปขับรถไปก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ฝากเยี่ยมเขาด้วยให้เขาหายก็ยิ่งดีใหญ่นะคะแต่ได้ยิน แกอธิบายให้ฟังแล้วว่าเพื่อนที่โรงพยาบาลโทรมาเขาบอกว่าคง ไม่นานนะคะคิดว่าเพราะว่าป่วยหนักมากอะไรประมาณนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็เข้าศูนย์บำบัดอยู่สามเดือนสี่เดือนก่อนพวกโตโต้จะไปเมืองไทยนะคะเขาก็ถือว่าดีขึ้นจนออกมาหางานทำเองได้อะไรได้นะคะ ช่วงนู้นเราก็ตื่นเต้นลุ้นอยู่นะคะหลากหลายอย่างเราก็คิดว่ากลัวแฟนเราเขวนู่นเขวนี่หรืออยากจะไปหาเขาหรืออยากกลับไปคืนดีกันหรือเปล่า แต่ทาง Facebook ทาง YouTube อะไรต่างๆการติดต่อสื่อสารกันทางโลกโซเชียลมีเดียแฟนโตโต้เองเป็นคนไม่เรื่องมากกับไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชกับเราเรื่องพวกนี้ปล่อยให้เราติดต่อสื่อสารกับคนสะดวกเราก็ปล่อยให้เขาคุยกับแม่กับครอบครัวกับเพื่อนกับอะไรทุกคนโตโต้ไม่เคยเช็คโทรศัพท์แฟนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างปล่อย ความเป็นอิสระนี่แหละค่ะมันสามารถทำให้เราอยู่ด้วยกันได้แต่มีอะไร เรื่องอะไรต่างๆขุ่นเคืองหมองใจกันเราต้องเคลียร์วันต่อวันก็ต้องคุยกันห้ามบึ้งตึงพ่อใหญ่บอกนะคะ แต่ก่อนโตโต้เคยอยู่กับแฟนคนไทยนะคะทะเลาะกันทีนึงไม่คุยกันเป็นอาทิตย์ก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ เฉียดกันไปเฉียดกันมากินข้าวด้วยกันก็กินได้แต่แต่ไม่คุยมีแต่ความอึมครึมสะสมความโกรธความเกลียดชังความอะไรกันต่างๆนานา ถ้าเรายิ่งสะสมมันความโกรธมันไม่เหมือนสะสมเงินสะสมทองมีแต่จะรวยขึ้นนะคะสะสมความโกรธสักวันมัน บึ้มทันทีแล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็เลิกลากันแบบ มองหน้ากันไม่ติดไปเลยนะคะถ้าเป็นแบบนั้นแต่การเลิกลาของฝรั่งส่วนมากนะคะจริงๆก็คือจะไม่มีลงไม้ลงมือนะคะจะ ตกลงกันจะคุยกันดีๆเพราะส่วนมากฝรั่งเขาจะ หันหน้าคุยกันเคลียร์กันวันต่อวันเขาจะไม่ชอบความอึมครึมนะคะชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนการใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งมังค่านะคะเขาจะชอบความเปิดเผยมากกว่าถ้าจะยุติความสัมพันธ์จะเลิกจะลากันก็ต้องหันหน้าคุยกันตกลงกันด้วยดีนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องนี้นะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนขอให้มีความสุขจ้าบ๊ายบายค่ะ